นะ เจ้ามันโซกระดาว เธอเจ๊
เราเลยแกเลย
ได้
ดาวโซล
<laughs> ครับตกนี่มาแล้วเนี่ยร้อนแดดออกแล้วเนี่ยฝนตกมายังดูทำท่าเหมือนจะหนัก
นี่น้ำเคลียร์ตีนนี่
<laughs>
ผมพอดใบโมงเนี่ยมือแต่
โอ้แต่เมื่อเช้านี้ก็ร้อนร้อนร้อนแรงอยู่เด้ร้อนหนักอยู่
มันมาก็มาทีเดียวเลย
ครับ
ก็แบบวันแรกอ่ะ
ครับ ร้อนขนาดยืนอยู่ข้างๆรถยังเหงื่อไหลออกจากหลังเลย
จะมาก็มาเลย
ครับบทจะมา <laughs> แบบ ไม่มีปุยไม่มีคลุย ดีแล้วที่มีแมคโครมาช่วยขุด
มันเยอะเกินไปนะ
ครับผมลึกด้วย
มัน ถ้าเราขุด เอานะขุดมันจะสวยกว่านะ
สวยกว่าแล้วครับใช่
นี่เดี๋ยวก็ โกแล้วก็ รถมาแทงโกอีก
ครับ อ๋อ ก็อ๋อกอแล้วก็ กลบอีก
กอแล้วก็ต้องเท
เทอีกอ๋อแบบเสาเอกเสาโทนะครับเนาะ
แบบนั้นแหละ
อ๋อครับโอ้อย่างงั้นแหละมาตรฐาน
ทีนี้ถ้าเราไม่กอเงี้ยไม่ได้อีก
อ๋อครับผม
ไม่เทแล้วก็ไม่ได้อีก
ครับผม
เราจะ รถมันจะลงได้อะ
ใช่ใช่ ครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆเลย
ทำไม ช่วงนี้ คน ไม่สมัครงานเยอะๆ
เดี๋ยวก็มีมา
<laughs> เดี๋ยวมาโอ้ช่วงนี้ก็ยังไม่มาเนาะ
ก็ยังไม่ว่างกันหรอก
ยังไม่ว่างกันเนาะแต่ตอนนี้ โอ้เนาะเห็นทำบ้านนู้นด้วย
นู่นด้วย เดี๋ยว มีผู้หญิงก็จะมาอีก
ครับผม
หลายคนอยู่
ครับผม มีน้ำมีอะไรนี่แล้วเนาะ
มีละ
ครับผมกินข้าวเที่ยงยังนี่
กินแล้ว
อ๋อครับผม
กินแล้วลงมาฝนพอดีเลย
<laughs> วนมาพอดี ท่านเหนื่อยยังไงก็ค่อยพักเด้อหลบแดดหลบอะไรก่อน ครับ นะครับการขุดฐาน โบสถ์ครับสวัสดีโบสถ์ครับ ฝาก ติดตามฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ กับ วิถีชุมชน วัดพันษีของเราด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ